ไปดูเรื่องของความคืบหน้าเหตุที่มีอสท่านหนึ่งในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะทำปืนลั่นใส่นะคะซึ่งเมื่อวานนี้เรามีการนำเสนอข่าวนี้กันไปแล้วแล้ววันนี้ล่าสุดก็มีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะซึ่งทางด้านของนายอนุสรณ์เหมมันอายุ 46 ปีสารวัตรกำนันตำบลปาดังเบซาค่ะซึ่งอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนโรงพักปาดังเบซาค่ะว่าเมื่อช่วงสายของวานนี้นี่นะคะถูกนายสาบูสนเนสและอายุ 38 ปีน้องชายผู้ต้องสงสัยที่อสทำปืนลั่นใส่ได้รับบาดเจ็บบุกไปทำร้ายชกต่อยถึงหน้าบ้านนะคะจึงได้มีการต่อสู้เพื่อป้องกันตัวแต่ว่าได้ถูกนายสาบุสนใช้ด้ามไม้กวาดตีเข้าที่บริเวณศีรษะด้านหน้าแตกเป็นแผลต้องเย็บ3เข็มซึ่งนายอนุสรณ์บอกเขาว่าสาเหตุของการที่การกระทำดังกล่าวน่าจะมาจากที่อสทำปืนลั่นใส่นายอัศดีและก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสโดยนายสาบุสนเข้าใจว่าสารวัตรกำนันเป็นคนสั่งให้อสจึงได้เข้าไปที่บ้านเรียกตัวเองออกมาเมื่อออกไปพบกลับถูกชกต่อยแล้วก็มีการต่อสู้กันดังกล่าวค่ะจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความเพื่อดำเนินคดีกับเรื่องนี้โดยล่าสุดค่ะทางร้อยเวรของโรงพักปาดังเบซาบอกค่ะว่าในคดีนี้ได้รับแจ้งจากนายอนุสรณ์และก็ได้ทำการสอบปากคำและได้ประสานแพทย์โรงพยาบาลปาดังเบซายืนยันผลการตรวจว่าบาดเจ็บสาหัสหรือไม่ในส่วนของคนร้ายนะคะได้ไปตรวจสอบรายชื่อไม่ปรากฏชื่อในทะเบียนราษฎร์จึงได้ให้ชุดสืบสวนโรงพักปาดังเบซาออกสืบหาตัวคนร้ายหากไม่พบจะทำการออกหมายจับต่อไปค่ะ ขณะที่ทางด้านของฝ่ายสอบสวนนะคะได้มีการออกไปเก็บหลักฐานทุกขั้นตอนค่ะแต่ว่าเรื่องที่ทางญาติผู้บาดเจ็บร้องกับสื่อว่าไม่ได้เก็บหลักฐานเขม่าวดินปืนขณะผู้ต้องหามามอบตัวเนื่องจากได้ประสานตำรวจชุดกองพิสูจน์หลักฐานเรียบร้อยแล้วแต่ได้รับการชี้แจงว่าหากผู้ต้องหาเข้ามอบตัวเกิน 24 ชั่วโมงไม่สามารถไปตรวจเขม่าวดินปืนได้และก็ล่าสุดวันนี้นะคะทางด้านนายบุญพาดรักนุ้ยนายอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาพร้อมหน่วยงานในพื้นที่บอกว่าจะเดินทางเข้าไปยังจุดที่เกิดเหตุเพื่อชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านนะคะถึงกรณีดังกล่าวว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็เรื่องนี้จะมีการหาข้อสรุปเพื่อยุติปัญหาที่เกิดขึ้นโดยเร็วค่ะ